อาซังทำไมเจ้าขี้บ่นขนาดนี้ข้าตามหาเขามาตั้งห้าร้อยปีไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องขึ้นหรอก
เออเจ้า
เอามาสิเต็มจอกเลย
มา
อืมอ่าอืมอืม อ่า เอ้ยกลับมานะรินสุราให้ข้าหน่อยสิรีบเรียนให้เต็ม
มามา ชนจอกกันจ้ะ แหม
นางน้อยคนงาม
สวยจริงๆเลยน่าพาไปอยู่บ้าน
มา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 ลิ้นหนาวน้อยโอ้ย
<laughs> ไปเป็นเพื่อนแม่รุ่นเดียวกันเลย
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เอาหยุดทำไมเนี่ย
อุ๊ย คุณชายท่านนี้หน้าไม่คุ้นเลย
มีเกือบละน้อง
มาเจ้าค่ะคุณชาย <laughs> ข้ารินให้ท่านเต็มจอกอีกนะ
นายท่านเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยเช่นนั้นอยู่ต่อเพื่อดื่มสุราสักจอกดีหรือไม่ นายท่านผู้นี้ ท่านอยากดื่มเหล้าสลักบุปผานารีแดงหรือว่าสุราจอกนี้เช่นข้า
โอ้ย
เฮ้ยปีศาจโอ้โหสาดเลยทีเดียวแล้วเฮ้ยอย่ามายุ่งนะ
หนีไปจนได้
อืม เฮ้ย
ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังค่อยๆระวังหน่อยระวังเออ
เฮ้ย
ระวังนะค่อยๆนะ เฮ้ย อ่า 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 ใต้เท้านี่มันนี่เหมือนเป็นฝีมือของปีศาจเลย
เฮ้ยก็เชิญคนที่สำนักหลิงหยวนแล้ว
นี่
อืม
เจ้านี่ตาถึงนะเนี่ยนะ
เฮ้ยเจ้าโผล่มาจากไหนอ่ะ
เอาฮึบเฮ้เฮ้
เออเออคือ
เออ
เออเออ
จะแวบแวบไปแวบมา
เฮ้ ฮะ
สตรีถูกควักหัวใจ แล้วก็ไม่เจอศพของบุรุษเลย
เจ้าเจ้าเจ้าโผล่มาจากไหนอีกเนี่ย
เอาละ
โอ้โห
เลิกเล่นเถอะ
เฮ้เออศิษย์พี่
มาอีกคนละ
ใต้เท้า เราคือศิษย์สำนักหลิงหยวน
ฮะ เออ
ได้ยินว่าปีศาจก่อเรื่องที่นี่ก็เลยตั้งใจมาตรวจสอบ
เกือบฟันแล้วเมื่อกี้ <laughs> ที่แท้กับปรมาจารย์ของสำนักหลิงหยวนพวกท่านรีบดูเราจัดการไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ หยวนจ้งชิงอี
ได้เลยศิษย์พี่เออ เอออืมอื
อืมทำอะไร
ม อืม
โอ้ super special effect
อืม
ว้าว
โอ้
นั่นเซียนนี่นะ
ศิษย์พี่ อืม
โอ้
<laughs> อ่า
เอาเอา
ฮะ
ดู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 
ฮะ
เฮ้ยอะไรไม่ต้องดูแล้วอุ้ยนี่
ผัดได้ไหมจ๊ะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ใจหายเลยนึกว่าตายแล้ว อะไรอีกเนี่ย หา
ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊
เฮ้ยเฮ้ยหลบไปฮะ
ย
อ้าวเฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ช่วยเขาด้วยช่วยเขาด้วย
คือ อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย โอ้โอ้ย รวยมาแล้วมาแล้ว อ้าว ฮะอุ๊ย แหม ศพรูปหล่อกล้ามใหญ่อยู่ซะด้วย ตา ปรมาจารย์ทำไมนางไม่ฆ่าบุรุษไปพร้อมกันทีเดียวล่ะ
โบราณว่าปีศาจที่ใช้บุรุษแข็งแกร่งมาบำเพ็ญตบะเป็นปีศาจชั่วร้าย หากไม่รีบจัดการเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย
ปรมาจารย์นี่จะทำอย่างไรดี
ใกล้ถึงงานเทศกาลโคมไฟในเมืองจี้โจวถึงตอนนั้นชาวบ้านและพ่อค้าในเมืองจะมางานหากปีศาจออกอาละวาดผลลัพธ์จะไม่อาจคาดเดาได้
อ๋อ อืม อ่ะ
ใต้เท้า ข้าจะขอให้สำนักส่งคนมาเพิ่ม
ฮะ
เพื่อแจกยันปราบปีศาจให้เหล่าชาวบ้านและขอให้พวกท่านช่วย ปกป้องความปลอดภัยในเมืองด้วย
แน่นอนแน่นอน
คุณชายผู คุณชายผู
เออ เออคือคือแม่นางสู้เซียนถ้าเจ้าไม่สบายตรงไหนข้าพาเจ้าไปโรงหมอได้นะ
เปล่าข้าสบายดี พอได้เจอท่านข้าก็หายดีแล้วล่ะ
เช่นนั้นก็ดีในเมื่อแม่นางไม่ได้ไม่สบายเช่นนั้นทรงหลิงก็ไม่รบกวนแม่นางพักผ่อนแล้ว อ๋อจริงสิเมื่อครู่ข้าซื้อขนมอบดอกกุ้ยวามาจากตลาดรสชาติหอมหวานน่าทาน แม่นางลองชิมดูได้นะ เฮ้อเฮ้อโอ้ โอ้ ฮะ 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 เออ เคลิ้มเลย
คุณชายผูเหตุใดท่านถึงเลือดกำเดาไหลล่ะ
อ๋อฮะ อ๋อเออเออมันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดนะข้าเมื่อครู่ข้าไม่ทันระวังเลยหกล้ม จมูกกระแทกเฉยๆไม่ได้คิดอะไรเลย เฮ้ย ตายแล้ว โอ้โห คุณพระ
ท่านมานี่สิคุณชายผูข้ามีเรื่องจะพูดกับท่าน
คือ ไม่ดีกว่าข้า ข้ายังมีบทความที่ยังเขียนไม่เสร็จมีเรื่องอะไรพรุ่งนี้พวกเราค่อยเออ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  ฮะ นี่นี่เกิดอะไรขึ้นฮะโอ้โหอย่างขาวบอกเลย เออคือ
คุณชาย ตั้งแต่เห็นท่านเป็นครั้งแรกข้าก็ชื่นชมท่านมาตลอด
คือ นี่แม่นางอย่าทำแบบนี้ไม่ได้ อย่าโอ้มาแล้วโอ้ โอ้ หลังหนักๆนะโอ้ โอ้ โอ้ แม่นางสู้เซียนเจ้าพักผ่อนเถอะข้าขอตัวก่อน
คุณชายผู
แม่นางสู้เซียนเจ้าไม่เป็นไรนะ
ท่านอย่าเข้ามา คุณชายผู ในแขนเสื้อของท่านคืออะไรเหรอ?